สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ระทึกแน่ฟันธงประยุทธ์เจอห้ากับดักการเมือง หลังมีข่าวส่งซิกยุบสภา เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าตอนที่มีข่าวออกมาว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีได้พูดในวงนัดเลี้ยงอาหารกับพรรคเล็กว่าจะมีการยุบสภาหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมเอเปก ทำให้ตนแปลกใจว่าทำไมพลเอกประวิตรพูดเช่นนั้น เป็นการเจตนาพูดหรือเผลอพูดไป ถ้าภาษานักเลงเรียกว่าเป็นการทำปืนลั่นหรือไม่ เพราะอำนาจการยุบสภาเป็นอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีดังนั้นการที่ออกมาพูดในลักษณะชี้นำเช่นนี้ คนที่อึดอัดและลำบากใจในการตอบคำถามก็น่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์ ขณะเดียวกันการที่พลเอกประวิตรบอกใบ้การยุบสภาน่าจะทำเพื่อลดแรงกดดันของทางการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงกดดันจากพรรคเล็กที่เรียกร้องการดูแลแบบพิเศษ ซึ่งมีผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลมากที่สุด ดังนั้นการประกาศความชัดเจนเรื่องอนาคตทางการเมืองจะทำให้พรรคเล็กคิดถึงอนาคตทางการเมืองในวันข้างหน้า และต้องเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น แม้พลเอกประวิตรประกาศขีดเส้นการยุบสภาแล้ว แต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ยังต้องเจอกับดักกับทางการเมืองอีกห้าเรื่องใหญ่ คือ หนึ่ง การยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ซึ่งปิดโอกาสการยุบสภาไปในตัว สอง การลงมติร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสและร่างพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองในวาระสองและสาม ซึ่งถ้าถูกคว่ำเมื่อเป็นกฎหมายที่รัฐบาลเป็นผู้เสนอก็จะต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ถ้าไม่ยุบสภาก็ต้องลาออก สาม การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกหก ถ้ารัฐบาลแพ้โหวตในสภา ในกฎหมายการเงินรัฐบาลต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ด้วยการยุบสภาหรือลาออก สี่ พลเอกประยุทธ์จะต้องเจอกับเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบวาระแปดปี ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี หกห้า ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะต้องวินิจฉัยชี้ขาด ถ้าแนวโน้มการวินิจฉัยให้วาระ แปด ปี ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ พลเอกประยุทธ์อาจชิงยุบสภาหรือลาออกก่อนมีคำวินิจฉัยก็ได้ นายเทพไทยกล่าวว่า ห้า การจัดประชุมเอเปกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ทั้งพรรคฝ่ายค้านและกลุ่มต่อต้านรัฐบาล พยายามเคลื่อนไหวกดดันให้รัฐบาลต้องมีอันเป็นไป ก่อนการเปิดประชุมดังกล่าว เพื่อไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ได้แสดงบทบาทในฐานะตัวแทนของประเทศไทยต่อประชาคมโลก เพราะฉะนั้นการประกาศช่วงจังหวะการยุบสภาของพลเอกประวิตรน่าจะเกิดผลทางการเมืองอยู่สองประการคือ หนึ่ง ลดแรงกดดันทางการเมืองของพรรคการเมืองแต่ละกลุ่มการเมือง สอง จะเป็นการกดดันพลเอกประยุทธ์ไปในตัวว่าเมื่อเสร็จสิ้นการประชุมเอเปกแล้วจะต้องยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ ส่วนความเปลี่ยนแปลงใดๆจะเกิดขึ้นก่อนการประชุมเอเปกหรือไม่นั้น เป็นเรื่องของสถานการณ์การเมืองที่จะต้องวิเคราะห์กันรายวัน เอาแล้วงานนี้ประยุทธ์มีหนาวแน่ กฎเหล็กเจ็ดข้อบีบประยุทธ์พ้นเก้าอี้นายกก่อนยุบสภา รัฐธรรมนูญวางกฎเหล็กเจ็ดข้อสำหรับเปลี่ยนตัว นายกรัฐมนตรีนาทีนี้พลเอกประยุทธ์ทำทุกวิถีทางเพื่อรวมเสียงสนับสนุนในสภาให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันถูกตลบหลังเจอน็อกคาเวที ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงเรื่องที่วันก่อนบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐส่งสัญญาณบอกพรรคเล็ก การยุบสภาจะเกิดขึ้นหลังงานประชุมเอเปกเดือนพฤศจิกายนปี หกห้า ที่มีผู้นำหลายชาติเดินทางมาประชุมที่เมืองไทย พลเอกประยุทธ์ยืนยันการยุบสภาจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เหมาะสมเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีไม่เกี่ยวกับคนอื่น ส่วนที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรบอกจะเกิดการยุบสภาหลังประชุมเอเปกนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวของบิ๊กป้อม แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรี เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่ต้องตัดสินใจ ซึ่งผมขอเก็บไว้ก่อน ย้ำว่าเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีจะบอกก่อนทำไม และทำไมต้องรีบบอก พลเอกประยุทธ์ย้ำ เอาเป็นว่ามองข้ามช็อตไปเลยสำหรับภาพเหตุการณ์อนาคตหรือ scenario เรื่องเปลี่ยนคณะผู้บริหารประเทศออกได้สามหน้า หนึ่ง หน้าแรก หากพลเอกประยุทธ์ยุบสภาหลังประชุมเอเปกต้องเดินหน้าตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสาม ภายใน ห้า วัน นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกา ยุบสภาใช้บังคับให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไป ภายในกรอบ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน หมายความว่าถ้านายกยุบสภาหลังประชุมเอเปกตัวเลขกลมๆที่กกต.ต้องจัดเลือกตั้งจะอยู่ในช่วงกลางเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ชนกับช่วงรัฐบาลครบวาระเดือนมีนาคมปีหกหกพอดี สอง หน้าสองถ้าพลเอกประยุทธ์ลากยาวอยู่ครบวาระสี่ปีเดือนมีนาคมปีหกหกต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสองเมื่ออายุของสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงต้องตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสภายในกรอบ สี่สิบห้า วัน นับแต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรสิ้นอายุ ตัวเลขกลมๆ การเลือกตั้งในกรณีบิ๊กตู่อยู่ครบวาระจะเกิดขึ้นภายในกลางเดือนพฤษภาคมปีหกหก สาม หน้าสามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้วางกฎเหล็ก เจ็ด ข้อที่กำหนดเงื่อนไขในการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม สภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจ สี่ ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ เช่น ศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุด ห้า กระทำการอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก หรือมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เช่น ถือหุ้นในบริษัทเกินจำนวนที่กฎหมายบัญญัติ หก มีพระบรมราชโองการให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ด ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดเวลาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คือเรื่องนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ ตามขั้นตอนหากนายกรัฐมนตรีหลุดจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่จากบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองตามมาตรา แปดสิบแปด พลเอกประยุทธ์รู้ดีหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้ตัวเองมีอัตราอยู่รอดในสมรภูมิการเมืองจำเป็นต้องอาศัยเสียงสนับสนุนในสภาที่ตอนนี้มีสสปฏิบัติหน้าที่ได้มีทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน หมายความว่าท่านผู้นำต้องมีเสียงในสภาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยสามสิบแปด เสียง เพื่อไม่ให้แพ้ในศึกซักฟอก และเพื่อใช้ผ่านกฎหมายสำคัญในสภา ทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องนัดกินข้าวกับพรรคเล็ก ที่สโมสรราชพฤกษ์ ถนนวิภาวดีรังสิต วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หลังจากดินเนอร์อาหารค่ำกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล เมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อตรวจแนวรบ เช็คเสียงในมือ ป้องกัน ถูกตลบหลัง เจอน็อกคาเวที ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ